วันนี้ค่ะกะสิออกไปจูดต่อเนาะเพออีโพอีโพโทรมาอีโพโทรมาว่าว่าไปจูดต่อได้เห็นหางต่อว่ะเห็นไหมนี่เขาโคมอยู่นี่นี่ทุกคนเอาสิโลอ๋อนี่อุปกรณ์อยู่นี่หมดเลยมาต่อมาแต่งเดี๋ยวอยู่นี่หมดจูดต่อนะทุกคนเนื้อจักผีเหลือผีย่าอยู่นี่โอ้ไปไปหน้าในตัวน้อยๆนี่ก็ไปนะมึงดูไปจูดต่อ
<laughs> เจ้านายก็เข้ามาแล้วนี่
ไป ไปกันเลยจ้า
น้ำเฮาเฮ้
ขับรถจักรไป
เอ้ฟื้นเลยดิ
จูดต่อนะเขาจูดกลางคืนเลยเนาะ
อ่า
เอ๊ะมื้อแรงพอดีเลยจูดต่อเอาไปจ้ะเอาไปก็เฮ็ดงานเฮ็ดนี่แล้วก็จูดต่อเอ๊ะเบิ่งมื้อแรงอ่ะสิจูดต่อตอนก็เท่านั้นแหละถ้ารุนซื้อตอดก็คือว่าหั่นแหละเนาะไปทุกคนไปหน้าเลยแบบนี้ปิดเลยหอดหน้าเลยมีห้างต่อก็จะอยู่ซิเลยดอกถ้าถ้าถ้าไปเบิ่งไว้โพเพิ่นจะพาไปบ่เลยจูดค้ำเขาจูดตอนค้ำไม่ดอกเขาจูดตอน
อืม
อันนี้ค่ะก็ห้าโมงหาแล้วจะเอามาจะเป็นเท่านอนดีกว่าเอามาไว้นี่นี่ทุกคนเถียงให้เถียงหน้าโง่ควายอยู่นี่มาเลย
เอา เออสมาชิกเขาสามตัวมันแล่นมาลัดในเฮ็ดคือ
โง่ โง่ดีดข้างเลยดาว
คือ อือฮะ
โง่ดีดข้างเลยดาวโอ้ยมันแต่หน้ารถทีเดียวนะนี่ทุกคนจุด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 โหกะเมอยู่เสด้โหกะเมอยู่เสด้
โอ้เออ
โอ้ควายโหอยู่แต่พูดหน้าโพไปเอาควายคนฮะโอ้เป็นหน้าห้างเพิ่งวิพอไปเอาควายนี่สมาชิกของเรามันยานเห่าดิพี่เหลือเที่ยวห่างต่อนะจูดมันแรงปะอะไรค้ำมันเลยคนอีพวกว่าค้ำ
ไห้นี่งามนะ
เนาะโหนี่งามนะ
อืม
เพิ่งมันมีหอย
เออนี่นะงามเออนี่นะเออหญ้าก็บ่มีสบายเลย
อย่าพาเว้า
<laughs> มีมี่อะไรนั่นนั่นโพ
ว้า อู้
บักดำมาแม่
เฮ้ย
สบายเลยมันนี้ ยามนี้
ป้า
ว่างอะไร เออเนาะ
หาหาเจอแล้ว
ป้า
อ้าน้ำไหลมาเสิร์ฟด้วยนะ
อืมตอนตกน้ำมันนั้นนะสามมือสามคืนในตลาหอยนี่นะนะ
อ้าหอยโง่ปะ
นะ บ่เห็นซ้ำ
หอยโง่เลยนะลงอ่าวดู
อ้ายเอ้ยลงบ่ อ่ะจะจะลงหน้าหน่อยนั้นกะอ่ะ
หลายหนูอยู่นะอ่ะ
จากกอง
ไปลง
อ้าวไม่ได้ลงนะงานโยกนะ
เดี๋ยวเหยียบมาแล้วบ่
จะปัก อ้า
เออนี่จะปีนอะไร
โอ้เพลงนะเพลง
อืม
หอยปัง
แม่นติ
ใช่แล้ว นี่คือหอยปัง ตายแล้วบอกตายแล้ว
เห็นไรวะ
ไปสองมาโอ้ เหยียบเป้าแล้วนะ
เดี๋ยวพี่โผหายเลยโผด่าจะตึ้ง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 
ขึ้นกับยาน
น่ะน่ะน่ะนู่นนี้น่ะ น่ะส่งนู่นอีผู้น่ะ น่ะหน่อยนี่นะ
เอาไปปล่อยอยู่เมืองนะ ไปปล่อยอยู่เมืองนะเพียงอ้า
เก็บเพื่อเอาไปปล่อยต่อ
<laughs> ปล่อยอยู่นี่มีปลอดภัยนะทุกคนเนาะ เอ้ยลูกน้อยๆนึง ตัวลูกมัน
ไปเพื่อนี้นะ
อ่ะ
อ่านี่ทุกคน
ตัวลูกมัน
ลูกมันนะสิเอาไปปล่อยต่อเนาะ
เอาอันนี้ก่อน
ไป
ถ้าเห็นหอยงู
โอ้ คันแหนเลย
นี่หอยงู หอยงู
คันแหนเด้ อ่ะ อ่ะ
ย่ออย่าลงนะ ปักมือ
ไป
เอาเกิดก่อนได้
ไปทุกคนมือไปนี่ ก็ เอาไปปล่อยอยู่ได้ตัวได้เมื่อกี้นี้เอาไปปล่อยอยู่เมืองนึง ไอ้ในฝั่งนี้ก็มีนะ ถ้าอูมะลิเลาะอันนี้นะ <laughs> จุ่ม <laughs> เออ มาคันเห็นเด้ จักโลนะมะลิ หนึ่งปีหนึ่งเดือนทุกคน นี่พี่ๆน้องมะลิหนึ่งขวบกับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเพิ่งจะเมื่อวาน นี่ โอ้ย เห็นตัวควาย <laughs> กล้าออกไป <laughs> เออคันแหนได้เรือผัดคัดก็ได้ ป้าคันแหนด้วย นะ ทุกคน นะ อันนี้ เอ็ดพิโลโพไม้ไปจูดต่อนะ เอา
ไม่จูโต
หยุดเอาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ป้า หาพี่เริ่มมาคุม <laughs> ทุกคนไม้มาจูดต่อหน้าแม่น้ำแข็งอยู่กระติกนี่
อ่าที่ใกล้วันนี้น่ะ
อีแม่ทุกคนไปเลยอยู่กับผ่านนะแม่
มีวายชวามดู
อ่า <laughs> ถามไปไปต่อต่อแล้วเด้อ
ก็ไปเบิ่งพระดำหน้า
ให้ไปดำนา
เขาก็แต่งช่องแล้วเลย
ทุกคนอ่ะมาเอาดู
เนี่ยเลย
ไปไปจูดต่อไป เดี๋ยวละ
อีมาพูดป้า อ้าวว่าเลยชู
ไปเริ่มอมเพม
มักแปมมักแปม
ควายมันมีบ่นะ
ภาษาไทยเขาเอิ้นพี่เลย
ผู้แต่ว่ามันไปได้ชูควายหรอผู้
อัน ยายไปเลยว่าเอิ้นมักแปม
อืม
มักแปม
อืม
นี่อีแม่ แม่ วันนี้
สะ
ตอดตอดคนวันนี้นะ
อยู่ชัว
เด็กกำลังจะไป
อืมป้าเป็นไร
ตอนมึงนั่นแหละ เดี๋ยวมึงถ่ายคลิป
กางมุ้งไว้เด้อ
เอ๊ะเดี๋ยวรู้ป่ะ เออ
ผมไว้จะได้นานนะเห็นตานะ
เอาเอาอัน เจ้าหลามบอกควายน่ะ
อืม
ไปเอามาจอน ลอยน้ำไปหั่นขมั่งเล่น
แต่ไม่ค่อยนะ
เกี่ยวเห่าบอก
เชี่ยอันนึง
นะทุกคน
แกงเอาเด้อ
ไอพ่อวะ
อ่ะเดี๋ยวขนังเดี๋ยวนั้นน่ะนะ
ค่อยค่อยเป็นค่อยเป็นคนถ่ายคลิปไอพ่อว่าต่อสิตอด
ได้แม่แป๊บซี่นะแม่แป๊บ
ต่อสิตอดค่อย
เออน้ำแข็งสิเลย
ซี่ก็น้ำแข็ง
นี่น้ำแข็งตู้เย็น
นี่อยู่ติ๊กนี่
เดี๋ยวตายแล้วนี่
ถ้าถ้าว่ากันน้ำแข็งอยู่ตู้เย็น <laughs> มาทุกคนถ้าเบิ่งกันตอนต่อไปมันก็นี่เราเฮ็ดอันนี้ เรื่องเฮ็ดสั้นก็ได้
ไม้ชันโพด
พอเกี่ยวอย่างติดรถเจอเพราะเจอรถเพราะมันจังเมา
เนี่ย
ทุกคนมีอยู่นี่ก็มีอย่างติดรถนำนี่เนาะเอาไม่จับนะ มีอย่างติดรถนำเบอร์บางกล้องเด้ออย่ามือบางกล้องนะ
มันบ่ไปดอก
นี่ มีอย่างติดรถนำมัดแล้วกันนะเอาอันนี้มา
เอามาผูกไว้
ไม่ได้เสื้อโฟดไม้นะบอกเอ็นอันนี้
อืม
เอสมมติอันนี้ห่างต่อเย่เย่เย่ได้นี้ล่ะ
ไม้ยะไม้ชันโพด
อืม
เออไม้สั้นก็เลยมันตอดพระเจ้า
อย่าไปแวบอย่าปาก
<laughs> อ่ะทุกคนถ้าไปบัดอัน
ฉันจะตัดไหมไปหอดนั่น
ถ้าไปบัดตอนนั้น
เอาเถอะ
กำลังตอนตอนไปจูดด้วยทุกคนเด้อ เฮ้ย ทานพอนะคะ
แล้วเตียงนะ
กับอีแม่
แล้วลูกเตียง
ใช้จอกสู่
รถ รถอีหางนะเอากระโบยฮะ รถอีหางของเฮา นี่ทุกคน
ไปจูต่อทุกคน
ไปจูดต่อก่อน เอาไว้ไปโลมโห นี่พวกกับมิท่าจังนี้ ไปโลมโห จะพาไปจูดต่อจะพานี้เลย <laughs> จะต่อหรือต่อ ชิมชิมอย่ามันเฮเอาอย่าพีอย่ามันไป บายทุกคน เอาแล้ว ให้โพไปก่อน เล่นเล่นเล่น <laughs> มีคนไปนะทุกคน มีคนไปนะ เราต้องเซฟตัวเองนะคะ อันนี้คืออันสิโปกหน้าเขานะทุกคน เผื่อบ่มี <laughs> เผื่อบ่มีอันโปกหน้ากะ โอ้กระดูกติดคอ นี่ โพ เดี๋ยวหน้ามาดู ไอ้คือแบะบางลำนี่เนาะ
เกิดไว้เลยหยาเนาะว่า
รักจุด ห้าม โอ้ตุ้ย <laughs> โอ้โอ้ จับดู
นี่ละหวาย
ไป ห้าสี่ห้าสี่ล้มโหก่อน
วายสิเกาะ
ทุกคน พอล้มโหก่อน
เออ เจอ อันนี้เราเคยดูเธอหนึ่งเลยเนาะ แม่นบ่พอ อันนี้เราเคยดูเธอหนึ่งเลยแม่นบ่
ลองทุกคน
อ้านี่นี่โกวายวายฮะ
เบิ่งเบิ่งนี่ ยังมานี่ อุปกรณ์
<laughs> เบิ่งน้องดาวเพิ่นเต็มโต
อยู่ยามันต่อเลย นี่
น้องดาวเพิ่นเต็มโตจูดโต แต่
<laughs> มันจะตอดกับตอดนี่ก็มือเลยแหละ ไปทุกคน โอ้มันแห้งหาเจอแล้ว
<laughs> ไปไป ไปเบิ่งเลยไปเบิ่งไปเบิ่งกันเลย
นี่ผู้นี้บ่มีภูมิคุ้มกันเนาะ ตอดก็คือ
<laughs> หาสิเฮาไปแล้วก็เหี่ยวมาเลยเอายานนะมันเจ็บนะทุกคนมันตอดมันก็คุ้มนะ แล้วก็สองสามมือไปเป็นเป็นดีนะ
เชื่ออะไรพอนะ
นี่
ต้องเดินเข้าป่านะคะพี่ๆ ต้องเดินเข้าป่าไปลึก ก็ลึกอยู่ประมาณกิโลนึง นี่พอถึงนู่นแล้ว หนูก็ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้เลยทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า กลัวว่า ต่อมันจะต่อ ต่อภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ต่อเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่โอ้โหทุกคน เดินมาหนึ่งกิโลแล้ว ยังไม่ถึงเลย นี่นี่นี่ น่าจะใกล้ถึงแล้วทุกคน ทางก็แบบว่ามีมีแต่หนามอ่ะ นี่ ดูหนู หอดแล้วพอ
เฮ็ดได้เนาะมาไกลปานนี้กะ
หอดละ หกด้วยทางกะ
นี่เราเคยดูเธอนึงอยู่นี่คือเฮ็ดทางไหน
เออ
ต้นไม้มันคือง่ายปานใด
คือก็แข็ง แข็งก็คือ
พอเพิ่นเคยดูตั้งแต่โดนๆพุ่นละ อืม
<laughs>
โคป่าไปเบิ่ง
หลอดบนนอกคอย
ได้เลย
ฮะ หอดละ
ไม่ใช่
ไปได้ไปได้หาบนโป๊บได้ อยู่โป๊บตรงนี้ให้เลยจะโป๊บได้หรือพูดอีพาได้
โอ้ไปเลยได้
<laughs> นี่ทุกคน เอ้า หาห้างต่อนะ อยู่หาบนโป๊บก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออพอได้เข้าไปถ่ายข้อๆก่อนอย่าพาอันนั้นได้อย่าพาจูดได้ ทุกคน
ใช่นะ
นะ
เห็นบ่
เห็นเห็นนะ นะนะ
อืมทุกคน นี่ก็เริ่มจะมาจูดป้าบยาวๆแน่น
วิธีการจูด อ๋อตูไปเลยนะ
ก็หูเสือต่ำๆหนึ่งทุกคนเลย ซ้ำ <laughs> ซ้ำโหเฮาเลยเลยเนาะมีได้ยื้อเนาะ
ถ้าเบิ้ง หกช้ำบนปุ๊บกะ
นี่นี่ครับปอนี่พอพอเริ่มจูดแล้ว
ไปได้ไป มานี่เจอหางต่อไอ้เสียไอ้เลย อยู่อยู่อยู่บนนี้มีปลอดภัย โอ้ยขอยานเด้ ขอยานมันตอด
พอเริ่มจูดแล้วมัน เริ่มจูดต่อแล้ว แล้วพอโป๊บมาพี่เราย่านดิเลย
พวกหนูคือวิ่งนะคะทุกคน
มามาเบิ่งกัน
ก้อยนะแค่มันมาปบมาตอดกับอันนี้เราบทันยังบทันย้อนอันนี้แหละ
หอนแห้งอะไร ทั้งยุ่งกระไหลสีรอดวันนี้เนาะ สีรอดถ้าจูดต่อแล้ว
ไปทุกคน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสภาพมาจูดต่อ
อีพอด่างไฟด้วยนะตอนนี้ก็
มาได้ จูดนี่รับรองว่าหามเห็นแน่นอนเพราะว่าแลนบ่มื่นตา
โอ้ โอ้ก็ยามันบินมาเด้
ตามมาทีหยัง
คน
ว้าวอีพอจูดแล้ว นี่พอจูดแล้วทุกคน
จูดแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็
อ้ายุงลาย
เบิ่งแหมมันบินนะเลย
อ๋อ <laughs> ห่างแตน
เอา เพิ่มหางต่อด้วยหางแตนวะ
มานังคือ นี่ทุกคน เอามานัง มานังแบบมานังคือแบบ
พอจูดแล้วทุกคน
จะโอ้ยน้อง
อ๋อ
แห้งเลยนะ นี่พอจูดแล้วน่าจะได้แล้ว
แม่มันหลายพอ
พอจูด
โอ้โอ้ ว้าย ทุกคน
ห่างมันจำดิ
ห้ามบอกกล้าเข้าไปคือเพราะว่า ยาน ยานแม่มันบินมา อืมน่าแม่มันน่ะ แล้วพวกแม่มันน่ะ เอาแม่มันน่ะนะ อ่ะ เป็นเท่าได
เออเขาก็เฮ็ด
ก็ได้ได้เท่านะ อ่านะทุกคน
รักเนาะ
ที่เลย อืมหนังก็เฮ็ดทุกคนว่าจิหวังว่าจิคิดว่าห่างใหญ่ว่าสิเอาไปกินอยู่กรุงเทพจะดอกว้าน้อยแห้ง
เบิ่งกระพาคอยเอามาชื่อ
<laughs> เบิ่งเบิ่งกับผ้าเบิ่งห่างต่อไปแล้ว นี่ทุกคน
มาเบิ่งทุกคน เขาก็ได้มาแล้วเนาะห่างโต ที่ว่าสิบจูดแต่ว่าเต็มโอ้นี่นี่นี่ นี่
ดาวทอง
ว้าวทุกคน
โอ้นี่มันคือ
อ๋อต่อต่อ
ต่อของแท้นะฮะแต่ว่าห้างน้อยนิดเดียวเองค่ะคน
ถ้าหางใหญ่โอ้ยจักได้หลายกว่านี้
ซ้ำ <laughs> พอแต่ซ้ำโหน้องมาลี่อะไร
มาดูคอยเก็บไว้คอยยาแม่มันตอดที่จริงแม่มันบอกมาคือภาษา
ไปสิกินนะเบิ้ง
แล้วทุกคนเราได้มาแล้วของดีเฮานี่ค่ะ ต่อไปเราก็สิขอจบคลิปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายบ๊ายบาย